คลิปนี้ไปมาเก๊ากันค่ะ
ทริปมาเก๊านี้เดินทางด้วยสายการบินแอร์เอเชียกับกรุงไทยแอคซ่านะคะ
ถึงมาเก๊าแล้วนะคะ ถึงท่าอากาศอะไรพี่วี มาเก๊า ท่าอากาศอะไร ท่าสยานอะไร ท่าสยานอากาศมาเก๊าแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันแรกเราไปไหนกันบ้างไปค่ะ
มาถึงสนามบินกันด้วยความดีดนะคะ แล้วก็ที่แรกที่ไกด์พาไปก็จะเป็นเวนิเชียนค่ะ ก็แน่นอนค่ะ ไปถึงที่นี่พลาดไม่ได้เลยกับการนั่งเรือนะคะ ถ่ายรูปสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยในเวนิเชียนนะคะ เขาก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลย อันนี้บอกก่อนว่าเป็นทริปที่มาเที่ยวกับทางกรุงไทยแอคซ่านะคะ ก็คือเราได้มาเที่ยวฟรีค่ะ ซึ่งทริปนี้สนุกและเลี้ยงดีมากๆนะคะสำหรับตัวแทนที่ติดคุณวุฒิของกรุงไทยแอคซ่าเท่านั้นนะคะ หลังจากที่ถ่ายรูปทำคอนเทนต์ที่เวนิเชียนเรียบร้อยแล้วเราก็แวะทานอาหารเย็นกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าห้องพักนะคะ ห้องพักที่นี่ก็คือมีทั้งคาสิโนนะคะ มีทั้งมินิมาร์ท มีทั้งศูนย์อาหารอยู่ในโรงแรมที่เดียวเลย เรียกได้ว่าครบและพร้อมมาก ภายในห้องพักก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกครบมากๆเลย ที่ชอบที่สุดเลยนะคะ ก็คือหนีไม่พ้นเลยในห้องน้ำซึ่งกว้างอลังการมากนะคะ ก็ได้เวลาพักผ่อนของเราแล้วนะคะ ช่วงเย็นๆแบบนี้ก็เดี๋ยวไปเจอและตะลุยทริปกันพรุ่งนี้ถัดไปเลยค่ะ ฝันดีนะคะ เช้าวันที่2ค่ะกับทางเดินไปทานอาหารเช้านะคะ อันนี้คือทางเดินไปห้องอาหารนะคะ ก็คือบอกเลยว่าโรงแรมนี้หรูเลิศมากนะคะ ในส่วนของอาหารเช้านั้นมีให้เลือกหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายเมนูก็คือปลื้มมากเลยเลือกทานได้แบบจุใจนะคะ ก็แต่ละวันนะคะก็เลือกทานได้ไม่ซ้ำกันมีอาหารใหม่ๆที่แบบให้น่าลองแล้วก็ประทับใจมากเลยกับห้องอาหารตอนเช้าค่ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปนั่ง shuttle bus นะคะ ชมรอบเมืองมาเก๊ากัน ไปดูกันว่าจะมีที่ไหนสวยๆให้ถ่ายรูปกันบ้างไปค่ะ
วันนี้เป็นวัน free day นะคะ ซึ่งพี่ไกด์เขาก็จะพาสอนนั่งรถบัสนะคะ ซึ่งเป็น shuttle bus ของที่พักก่อน ก็คือเขาจะจอดให้4สถานี มันก็จะขึ้นง่ายกว่ารถเมล์ทั่วไป แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการนั่งรถชมเมืองที่ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะไม่เคยนั่งรถเมล์เองในต่างประเทศค่ะ รอบนี้ก็จัดเต็มพร้อมกับที่ถ่ายรูปสวยๆเลย เราก็ลงกันที่แรกนะคะ ที่นี่ก็คือที่เหมือนเป็นแบบ feel ถ่ายรูปอยู่ทางยุโรปเลย มีทั้งหอไอเฟลนะคะ มีหอนาฬิกาจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ ถ่ายรูปสวยๆแบบนี้ได้คลิปไปแบบจัดเต็มเลย กับวันพักผ่อนแบบนี้ชิลๆมากเลยค่ะ เราก็นั่ง shuttle bus มาลงกันอีกที่หนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าไทป้านะคะ เป็นเหมือนเมืองโบราณนะคะของทาง มาเก๊านั่นเองนะคะ ก็ feel เดียวกับว่าเราไปเดินในแบบเหมือน street food ของเขาแต่ว่า street food เขาก็จะไม่มีนะคะ ที่ประเทศนี้ก็คือจะเป็นร้านอาหารสองข้างทางก็จะมีร้านต่างๆนะคะ ให้เราเดินซื้อของนะคะช้อปปิ้งแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆได้คอนเทนต์เพียบเลย บอกเลยว่าเมืองเขาสวยแล้วก็น่ารักมากๆ ที่สำคัญนะคะ เดินข้ามถนนต้องข้ามทางม้าลายเท่านั้นนะคะ
เย็นวันที่2นะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังรวมตัวนะคะ เพื่อที่จะไปปาร์ตี้ของบริษัทกันนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานว่าจะ ประมาณไหนนะคะ ไปกันเลย
เย็นวันนี้นะคะเขาก็จะรวมตัวของผู้ติดคุณวุฒินะคะ ทั้ง2กรุ๊ปนะคะ มารวมกันไว้เพื่อกินเลี้ยงสังสรรค์กันโดยที่มีคุณอุกิตนะคะพี่ใหญ่ของเรามากล่าวเปิด แล้วก็มีการเล่นกิจกรรมต่างๆนะคะ มีอาหารเย็นให้ทานแบบจุใจแล้วก็เครื่องดื่มจัดเต็มแบบไม่อั้นด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวดูสภาพหลังจากนี้กันนะคะ ว่าหลังจากที่เครื่องดื่มจัดเต็มเล่นกิจกรรมกันไปสักพักนึงแล้ว สภาพก็ออกมาประมาณนี้เลยค่ะ
Morning ค่ะ วันที่3แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันแบบว่าเต็มเต็มทริปของทัวร์นะคะ กันต่ออีก1วัน เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะ จึ้งทึ่งขนาดไหน ไปกันค่ะ
ที่แรกของวันนี้นะคะ เป็นเจ้าแม่กวนอิมปางลูกครึ่งนะคะ ที่อยู่ริมน้ำของทางมาเก๊านั่นเองค่ะ ก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันตามนี้เลย ไปลุยกันต่อค่ะกับวิหารเซนต์ปอนนะคะ ถ่ายรูปสวยมากๆเลยแต่ตรงนี้คนแอบเยอะไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็มีความพยายามในการเก็บภาพ แล้วก็พี่ไก่เขาก็ซื้อทาร์ตไข่นะคะ มาแจกกันคนละชิ้นทาร์ตไข่ที่นี่ขึ้นชื่อเลย แล้วก็กรอบมากอร่อยมากจ้า
แม่อ้ำโชว์หน่อย หยิบไปหน่อยเดี๋ยว
เป็นยังไงบ้างคะ ขออีกคำคอ
เสร็จแล้วนะคะเราก็เดินลงมาช้อปปิ้งกันต่อนะคะ ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งซื้อของในราคามาเก๊านะคะ ก็มีบางแบรนด์ที่ถูกกว่าที่ไทย แล้วก็บางแบรนด์ที่อาจจะกลับมาซื้อที่ไทยดีกว่านะคะก็เดินช้อปปิ้งกันไปชิลๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปต่อกันที่วัดอาม่านะคะ นี่ก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดินก้าวเท้าซ้ายเข้าเท้าขวาออกนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็ต่อกันที่มาเดินถ่ายรูปสวยๆช่วงเย็น แล้วก็วันนี้จบทริปกันเท่านี้นะคะ ไปนอนกันค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันว่าจะไปไหนกันบ้าง
วันสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราจะไปไหนกันบ้างนะ ก็เดี๋ยวอยู่มาเก๊าถึงประมาณ4 โมงก็จะไปสนามบินแล้วค่ะไปกันเลย
อาหารมื้อสุดท้ายที่มาเก๊านะคะ อร่อยทุกเมนูเลยวันนี้มา feel ติ่มซำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปขอพรที่วัดเจ้าแม่กวนอิมค่ะ เขาบอกว่าให้จุดธูปไหว้นะคะ แล้วก็ขอพรได้ทุกเรื่องเลยวันนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ไปจบนะคะที่ Fisherman นะคะที่มาเก๊าเนาะก็อันนี้ถ่ายรูปได้สวยได้จึ้งหลากหลายเลยนะคะ เป็นเหมือนซากปรักผักพังเก่า อันนี้ก็เป็นทริปมาเก๊านะคะที่เรามาฟรีกับทางบริษัท ใครที่มี plan จะมามาเก๊าก็ดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะ และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ